ออกไปว่า มาครับมาพ้อกันมื้อนี้คือ หนาว อันนี้วันที่29หนาวแฮงครับมื้อนี้ ก็เลยดังไฟผิงเบิ่งโลด ผิงไฟกัน หนาวไผหนาวไผหนาวมาผิงไฟนำกันเด้อ ผิงไฟแล้วเราก็สิมาจี่ข้าวได้บัดนี้
อืม
จี่ข้าว
เอาเข้าทาไข่อะ
จี่ข้าวใส่ไข่หอมๆขนาดใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ยังแบบ
ไข่หอม เอาปลาแดกมาแล้วเด้อปลาแดกอะ
<laughs>
ปลาแดกตอนมาเด้อปลาแดกอะ
ใส่ เสื้อกันหนาวแล้ว มีอยู่ตัว กินเป็นอยู่
อิหยัง
บ่ได้ ยังบ่
ว่าใครกินเลยหน้าดำ
ว่าติในรถมีอยู่ เอาไปอั่น
หน้าดำ
มันก็หน้าดำอยู่บ่ถือแป้งจักเทื่อ
ท่านี่แม่ท่านี่แม่
ป้านั่นมันหมอลำนะ
นี่แหละครับ หนาวปานใดก็บ่ย้านฟืนข่อยกองบักหลายหนึ่งพุ่นเห็นบ่
แต่ฟิงมันก็บ่ได้หน้าแตกเด้อ มันสิแตก
เพิ่นว่าหยังก็
มีโลชั่นอยู่มีโลชั่น
มันเนาะ
บ่แม่น
อยู่
แตก
ผิงแดดนี่ร้อนบ่าไหล่
บ่ไฟไหม
ผิงไฟร้อนหน้าแข้งเพิ่นว่า
หน้าแตกแล้วว่าหน้ามันสิแตก
แล้วเพิ่นเข้าร้านเพิ่นว่า
ที่สมสิแตก
ผิงแดดร้อนบ่าไหล่ผิงไฟมันร้อนหน้าแข้งเพิ่น
มันต้องเอาหน้าแข้งเอาแค่หน้ามาจุ่มไฟ
แต่ว่ามันมีแห้ง ทางใดหนาวแน่ส่งข่าวกันแน่
เออ
หนาวใดก็นี่แหละ เพิ่นว่า
บรรยากาศ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันหนาวมาตั้งแต่อยู่ใน
มีข้าวจี้ไว้หั่นน่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันหนาวตั้งแต่
เอากินข้าวเมาน่ะกินข้าวบ่เอาซื้อข้าว
นี่ มีอย่างแนวหยังติ
บ่หลายอย่างซื้อกุ้งซื้อ
มีเห็นเคยหยังก็มันหนาวตั้งแต่ออกมาจากพระครรภ์แม่เพิ่น
อืม
มันเป็นจังซี่มาแต่ใดเพิ่นว่า มันก็หนาวไปฮอดเดือน4บ่ เดือน 4
ที่ จี้มันหนาวหนาวฮอดมีนาพุ่นเด้ตอนเรียนหนังสือ
เพิ่นว่า แต่กี้บ่ทันได้แล้วข้าวได้ส่ำนี้ผู้เฒ่าแต่กี้
แม่นแม่นแม่น
ยังนอนฟาดข้าวหยังอยู่เด้อ
ฟาดเข้าบึ้มๆอยู่
มันบ่ทันได้เข้าบ้านเด้
ตอนนี้มันฟ้าวไปฟ้าวมันเนาะ
อยู่นี่มันก็ต่าง
เอารถเกี่ยวฟ้าวไปฟ้าวมันมีการมีงานนี่นะผู้ใดก็มีธุระ
กองใส่ลานมายังเซยตุ้ยอยู่แม่นบ่
งาน มีฮอดเรา
เซยตุ้ย
ฮอดกินเหล้าโทพร้อมเด้อนั่น
นั่นมันต้องฟาดแม่นบ่
แม่น
กว่าเพิ่นสิ
แต่กี้
ฟาดแล้วกว่าเพิ่นสิ
แต่กี้เพิ่นเอิ้นกันไปฟาดผู้ท่าก็ท่าผู้ล้อมใหญ่ก็ฟาดไปก่อนซี้นะ
อันต้นไม้ได้ตายเห็นบ่
แม่น
พากันหามาดังไฟเนาะ
โอ้แต่ว่าปิ้งปลาหน้าหนาวแซ่บอยู่
ดังไฟ ขอนใหญ่ๆไว้จูไว้อยู่หั่นน่ะแม่นบ่
แม่น
ห้องผู้เฒ่าแต่กี้เพิ่นเอาเฟียงนั่นบังนอนอยู่เด้
โอ้ยนอนอยู่ในเฟียงพู้นเนาะ กองเฟียงเนาะ
แล้วมันก็อุ่นเนาะ
นอน นอนจนฮอดยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าเขาปล่อยควายมาควายเหยียบแม่นเนาะ
นี่เกือบใส่ไปเจ้าแต่กี้
ว่า
เคยเชียว
นี่เกือบใส่ไปแต่กี้
ตอนนี้มีครับดำ
แต่กี้มันน้ำก็บ่ค่อยอาบเด้คนแต่กี้
แดงเหงื่อเปื้อนน้ำ
แต่แล้วอะไรกันแล้ว
แดงแก่ไว้เพิ่นได้กิน
มันรอด
น้ำกินน่ะ
มันยังรอดมาได้เนาะ
รอดเลย
อันเบิดหลายอันยังก็ยาสีฟันบ่มี ก็เกลืออันบ่แต่กี้
เหี้ย
มันยังอึดอยู่เด้แต่บ่เผลอบ่มีใช้เด้บางคน
นี่มันฮอดมันท่าเขียดตะเลียเนาะนี่เนาะตำสมนี่เนาะ
เดี๋ยว มันใส่นั่นได้ล่ะ
นะ
เออน่าก็ได้มันใส่หมักหยังวะบักนาวบักนาว
หลานหน่อย
เออตำสมนี่เน่า
สารส้ม
โอ้สารส้มก็บักนาวน่ะเออเพิ่นสิแบบว่า
สารส้ม
สารส้มก็บักนาว
ที่ว่าน่ะเหนียวเหนียวตึบเลยอยู่ตะเลีย
ใช่ก็เลย
ไปเที่ยวงานเกษตรก็คนหลายหายหลายค่ะโอ้บ่ไปอีกแล้วเก็ดแล้ว
ตายบ่ อืม
รถติดย่างไกลบ่
โอ้ยย่างไก่ทั้งไงนั่นได้บักนาวสองต้นกับบักอัน
ข้อยเคยถูก
นั่นแล้ว
ข้อยเคยแล้วข้อยไปงานเกษตรข้อยเคยเจอ
เศร้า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 
เพิ่นว่าไปซื้อมื้อสุดท้าย มื้อสุดท้ายเขาเอาอันต้นไม้นี่ไปใส่อันน้ำยาอันนั้นแหม
อีหยัง
ใส่น้ำยาเพราะว่าให้มันเหี่ยวเห็นไหมเอิ้นน้ำยาหยังน่ะเขามาใส่ถุงมื้อสุดท้ายมาขายเขาก็ซื้อมามันก็ตายเห็นไหม
น้ำยาสีดตัวสิให้มันซึม
เออ มาของลดราคาลดราคามันบ่แม่นเด้อเบิ่งถุงมันต้องมีหากออกเขาว่า
จบ เนื้อตับๆ
เออมันเอามาเสียบใส่มันก็บ่เหี่ยวน่ะ ต้องเบิ่งหากเบิ่งหยังมันสอดบ่
เอามักมันนี่กินมักได้
อีหยัง
กินข้าวนำบ่เนี่ย
ฮะ
กิน
จักแล้วแล้วแต่เราละ
ข้าวนำก่อน
เอา
เขาย่าง
โอ้ยมื้อนี้มีผิงไฟให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ เออนี่ล่ะเป็นคนดังจักหน่อยเด้อมื้อนี้ดังไฟเด้อนี่ ดังไฟจักหน่อยเด้อมื้อนี้พุ่นล่ะ
ควรบ่ควรก็สุม
เออคนดัง นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าผิงแดดร้อนบ่าไหล่ผิงไฟมันร้อนหน้าแข้งเพิ่นว่า นี่ล่ะมันยังจำเป็นอยู่ครับ ฟืนไฟก็ยังจำเป็นอยู่เพราะว่าหยัง ท่านรุ่นสมัยใหม่เพิ่นก็บอกว่าว้ายบ่จำเป็นหรอกบ่ใช้ถ่านบ่ใช้ฟืนหรอก ไปเมืองนอกพู้นเขาหาเก็บไว้เป็นโกดังของประเทศเขามันหนาว บ้านเรานี่ล่ะบ่ค่อยอันนั้น เพราะว่าเราบ่รู้ว่ามันสิหนาวเนาะถ้ามันร้อนก็ดีไป
บ่ได้ประกอบมาอย่างนั้นเนาะ
แต่มันก็โชคดีอย่างหนึ่งว่า มันโชคดีอย่างหนึ่งว่า คุมื้อนี้มันมีห้อง มีความน้ำอุ่น โอ้ยแต่กี้ก็มีตั้งแต่ขี้ผ้าห่มขี้งา
เออ
อยู่ซุ้มเฟียงเนาะ
เออ
อยู่ซุ้มเฟียง
ซุมใด แตกขาแตกเหือบเนี่ย
เออ
ผมสิหากอเลย
โอ้ยได้ขี้ห่ม
ดังพวดเลยมื้อเช้า
เออห่มขี้งาแต่กี้
เออ
ห่มขี้งาแดงเพิ่นว่า
แม่น
ก็ได้คักแล้ว มันก็บ่หลายผืนแต่กี้ ลูกเต้าเอาไปห่มก็เบิดผู้เฒ่าก็ไปนอนผิงไฟเนาะ
มันฮอดเหี่ยว
เงาก็บ่รู้จักเหม็น เอาผู้ลางคนเพิ่นใช้ผ้าหยังก็ผ้าฮอร์โมนติเพิ่น ผ้าฮอร์โมนก็บ่เหม็น <laughs> โอ้ยโสให้ฟังครับนี่คือความจริงเราถึงเว้าได้แหม เอา
กินมันบ่มีไฟฟ้าเนาะ
เออไฟฟ้าก็บ่มีแหม
ใช้เทียน ใช้เทียนใช้ตะเกียงจั่งซี้เนาะ
ไปเล่นท่าเบิ่งทีวีเด้อครับเอ้ยเขาว่ากว่าสิได้เบิ่งเนาะเพิ่นย้านแบตเบิดนะ เพิ่นย้านแบตเตอรี่เบิดเนาะ
อยู่บ้านเพิ่นเอาเครื่องปั่นตั่ว
โอ้ยตอนแรกมันก็แบตเตอรี่ก่อนจึงมาใช้เครื่องปั่น
เออแบตเตอรี่เครื่องปั่น
ถ้าแบตอ่อนทีวีรูปมันสิหยับเข้าหยับเข้าแหม
แต่ว่า แต่มันบ่มีจอสีเด้อล่ะซุกี้
อืม
ขาวดำเนาะ เบิ่งหั้นล่ะวะ